นิทานเรื่องสงครามเทพนิยาย ตอนที่ 33 เอเทอร์นิตฟื้นตัวจากวิกฤตที่ผ่านมา ประชาชนเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ ที่มุ่งเน้นความยั่งยืน ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการจัดการทรัพยากร อย่างไรก็ตาม เมื่อดินแดนเริ่มสงบลง ปรากฏการณ์ลึกลับบางอย่างก็เริ่มเผยตัวขึ้น เสียงกระซิบลึกลับจากใต้พื้นดิน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และการเปลี่ยนสีของแม่น้ำ เริ่มก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชน ชาวบ้านในหมู่บ้าน ทาลิน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่ที่ไหลผ่านใจกลางเอเทอร์นิต เริ่มสังเกตเห็นว่าน้ำในแม่น้ำมีสีดำขุ่น และมีกลิ่นเหม็นที่แปลกประหลาด สิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในแม่น้ำ เช่น ปลาและพืชน้ำ กลับเริ่มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ สภาพอากาศในพื้นที่รอบๆแม่น้ำก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากที่เคยมีอากาศอบอุ่น กลับกลายเป็นหนาวเย็นผิดปกติในช่วงกลางวันและกลางคืน ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำเริ่มได้ยินเสียงกระซิบลึกลับที่ดังมาจากใต้ดินเสียงนั้นไม่ชัดเจน แต่แฝงไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่สงบ ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่า นี่อาจเป็นคำเตือนจากวิญญาณของเหล่าเทพเจ้าและเทพีที่เคยอาศัยอยู่ในดินแดนนี้ เสียงนั้นมันเหมือนกับเสียงกระซิบที่ดังมาจากใต้ดิน ข้าไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันพูดอะไร แต่ข้ารู้สึกได้ถึงความไม่สงบที่กำลังเกิดขึ้น ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าว ด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว เมื่อข่าวเกี่ยวกับปรากฏการณ์ลึกลับแพร่กระจายไปทั่วเอเทอร์นิต สภาประชาชนตัดสินใจส่งนักปราชญ์และนักสำรวจออกไปตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว พวกเขาได้ตั้งค่ายใกล้หมู่บ้าน ทาลิน และเริ่มขุดค้นพื้นที่รอบๆแม่น้ำที่เกิดความเปลี่ยนแปลง หลังจากหลายวันของการสำรวจและขุดค้น พวกเขาพบซากวิหารโบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินลึกหลายร้อยเมตร วิหารนี้มีลักษณะเป็นโครงสร้างหินที่มีสัญลักษณ์ซึ่งคล้ายคลึงกับพลังงาน ที่เคยถูกใช้โดยเหล่าเทพเจ้าและเทพีในอดีต ภายในวิหาร พวกเขาพบจารึกโบราณที่เล่าถึงพลังงานลึกลับที่ถูกผูกไว้กับวิหารนี้ พลังงานนี้เป็นแหล่งพลังงานที่เหล่าเทพเจ้าเคยใช้ในการรักษาสมดุลของโลก นักปราชญ์คนหนึ่งกล่าวว่า นี่คือแหล่งพลังงานที่เราใช้ในปัจจุบัน แต่ตามที่จารึกโบราณเตือนไว้ พลังงานนี้ต้องถูกควบคุมอย่างระมัดระวัง มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นพลังงานทำลายล้างที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ เมื่อข้อมูลเกี่ยวกับการค้นพบวิหารโบราณถูกเปิดเผย สภาประชาชนรีบประชุมด่วน เพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีการจัดการกับแหล่งพลังงานที่เพิ่งถูกค้นพบ การค้นพบครั้งนี้ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชน หลายคนเริ่มกลัวว่า แหล่งพลังงานที่พวกเขาพึ่งพามาตลอด อาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ถ้าพลังงานนี้เคยถูกใช้โดยเหล่าเทพเจ้าเพื่อรักษาสมดุล นั่นหมายความว่าพวกเรากำลังเล่นกับไฟ เราต้องหาทางปิดผนึกมัน ก่อนที่มันจะนำมาซึ่งภัยพิบัติครั้งใหญ่ หนึ่งในสมาชิกสภาประชาชนกล่าวด้วยความวิตกกังวล อย่างไรก็ตาม บางคนในสภากลับเห็นต่างออกไป พวกเขาเชื่อว่าแหล่งพลังงานนี้ยังคงเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อดินแดนได้ และการปิดผนึกอาจทำให้พวกเขาสูญเสียแหล่งพลังงานที่สำคัญนี้ไปอย่างถาวร เราไม่สามารถละทิ้งแหล่งพลังงานนี้ได้ มันเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้เอเทอร์นิสเจริญรุ่งในทุกวันนี้ เราต้องหาทางควบคุมมัน มากกว่าจะปิดผนึก สมาชิกสภาอีกคนกล่าว การอภิปรายในสภาประชาชน เต็มไปด้วยความตึงเครียด และสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจส่งทีมสำรวจเพิ่มเติม เพื่อศึกษาวิหารโบราณให้ละเอียดมากขึ้น รวมถึงหาวิธีควบคุมพลังงานที่อยู่ภายในวิหารนั้น ตอนที่ 34 การค้นพบวิหารโบราณนำมาซึ่งความหวาดกลัวและความขัดแย้งในหมู่ประชาชน การตัดสินใจของสภาที่จะยังไม่ปิดผนึกวิหารในทันที และมุ่งเน้นไปที่การศึกษาพลังงาน ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในชุมชน บางคนเชื่อว่าพลังงานนี้อาจกลายเป็นอันตรายที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่บางกลุ่มยังคงเชื่อมั่นว่า พลังงานนี้คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยพัฒนาเอเทอร์นิตต่อไป ทีมสำรวจที่ถูกส่งไปศึกษาวิหารโบราณ เริ่มทำการตรวจสอบอย่างละเอียดมากขึ้น พวกเขาเริ่มพัฒนาเครื่องมือที่สามารถใช้ควบคุม หรือปิดผนึกพลังงานภายในวิหาร อย่างไรก็ตาม ความกังวลเกี่ยวกับพลังงานที่เริ่มปลดปล่อยออกมาจากวิหาร ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่นักปราชญ์ทำงานเพื่อหาทางควบคุมพลังงาน กลุ่มนักรบและอาสาสมัครจากหมู่บ้านต่างๆ ก็เริ่มเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น พวกเขาสร้างที่หลบภัยสำหรับประชาชน และเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพในกรณีที่วิหารไม่สามารถควบคุมได้ หนึ่งในนักรบที่เป็นผู้นำของกลุ่มกล่าวว่า เราไม่รู้ว่าพลังงานนี้จะปลดปล่อยออกมาเมื่อไหร่ แต่เราต้องพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น เราไม่สามารถปล่อยให้ประชาชนของเราตกอยู่ในอันตราย ขณะที่ทีมสำรวจยังคงพยายามหาวิธีควบคุมพลังงาน กลุ่มประชาชนที่เชื่อว่า พลังงานนี้สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์เริ่มก่อกบฏ พวกเขาเชื่อว่าการปิดผนึกพลังงานนี้ จะทำให้เอเทอร์นิตสูญเสียทรัพยากรที่มีค่า และพวกเขาตัดสินใจที่จะยับยั้งไม่ให้การปิดผนึกเกิดขึ้น กลุ่มกบฏนำโดยผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยี พวกเขาเริ่มระดมพลจากหมู่บ้านต่างๆ และทำการต่อต้านการปิดผนึกแหล่งพลังงาน ในขณะที่กลุ่มนักรบที่สนับสนุนการปิดผนึก ต้องปกป้องนักปราชญ์ที่กำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อหาทางหยุดยั้งพลังงาน การปะทะกันระหว่างกลุ่มที่ต้องการปิดผนึก และกลุ่มที่ต่อต้านเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น นักรบจากทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันในวิหารโบราณ ขณะที่พลังงานจากวิหารเริ่มปลดปล่อยออกมา ในรูปแบบของแผ่นดินไหว และพายุพลังงานที่ทำลายพื้นที่รอบข้าง เราต้องหยุดพวกเขาก่อนที่วิหารจะระเบิด พวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร นักรบจากฝ่ายปิดผนึกกล่าวด้วยความกังวล ขณะที่การต่อสู้ยังคงดำเนินไป พลังงานจากวิหารเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น แผ่นดินไหวที่เกิดจากการปลดปล่อยพลังงานทำให้พื้นดินรอบๆวิหารเริ่มถล่ม นักรบและประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง ต้องรีบอพยพออกจากพื้นที่ ขณะที่ทีมสำรวจพยายามอย่างยิ่ง ที่จะปิดผนึกพลังงานให้ได้ก่อนที่มันจะทำลายทุกสิ่ง เราต้องรีบทำอะไรสักอย่าง ถ้าไม่ปิดผนึกวิหารนี้ตอนนี้ ทุกอย่างจะถูกทำลาย หนึ่งในนักปราชญ์ตะโกนขึ้น ขณะที่พยายามหาวิธีควบคุมพลังงาน การต่อสู้เพื่อสมดุลระหว่างการใช้พลังงาน และการรักษาธรรมชาติยังคงดำเนินไป ท่ามกลางความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ